ครับ วันนี้ ว่าจะอธิบายเกี่ยวกับ ศรีจนาสาหรือว่าศรีจานาศปุระนะครับหรือว่าเมืองเสมานะครับ <laughs> วันนี้มาที่ เมืองเสมาครับ มาถ่ายทำสถานที่จริงนะครับเมืองเสมาก็นี่แหละครับเมืองเสมา เมืองเสมาเนี่ย <coughs> ก็คงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ว่า นอกจากเราจะเรียกกันว่าเมืองเสมาแล้วเขาก็มีในจารึกเป็นภาษา สันสกฤตว่า ศรีจานาสาหรือว่าศรีจนาเสนะครับเนี่ยอันนี้จะเขียนว่า ศรีจนาเสนะครับเนี่ย ข้างล่างนะครับเนี่ย สีนี่ครับศรีจนาเส เห็นไหมครับ ศรีจนาเสก็อันเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้เมืองนี้เขามีอักษรใช้ในยุคเดียวกันในพุทธศตวรรษที่15ในยุคเดียวกันนะครับ มีสองอักษรนะครับก็นี่อักษรที่มีรอเรือเป็นรูปตัวยูนะครับเนี่ยรอเรือรูปตัวยูเห็นไหมครับ <coughs> แล้วก็มีอักษรใช้อีกในเมืองศรีจนาสาหรือว่าเมืองเสมาเนี่ย มีอักษร เป็นแบบอักษรทรงรุ่นแรกครับที่อักษรเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอักษรของ ทรงรุ่นอโศกนะครับ ซึ่งก็ใช้อยู่สองอักษรเลยนะครับในเมืองเนี่ยผมมาสถานที่จริงนะครับเพื่อให้มัน มีบรรยากาศที่ว่าน่าสนใจมากขึ้นครับเนี่ย จารึกนี้พบที่กรุงศรีอยุธยานะครับในสมัยพระเจ้าอู่ทองเมื่อพระองค์ไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็คงจะเอาหลักฐาน ของ เมืองเสมาหรือว่าศรีจนาสานะครับเนี่ยอันนี้จารึกหลักนี้เขาเขียนไว้ เขาเขียนว่า จานาสะปุระนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งนะ จะอ่านว่า จานาสะปุระนะครับก็ว่า ก็เมืองจานาสะนั่นแหละครับหรือว่าเมืองศรีจานาสะนะครับแล้วก็ หมายเลขสองนะครับบรรทัดล่างๆลงมานะครับก็ จะเขียนว่าศรีจนาสานะครับจะเป็นจนาสะ จานาสาก็ชื่อเดียวกันนะครับนะ มันเป็นสำนวนเขียนนะครับเป็นสำนวนเขียนของ <laughs> อันนี้เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ เอา เราจะเห็นได้ว่าอักษรของสงฆ์รุ่นแรกเอามาเขียนสันสกฤตก็ได้เขียนบาลีก็ได้เขียนผสมได้เขียนคำไทยก็ได้ตามที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อวันก่อนนั้นนะครับที่ว่าคลิป คลิปล่าสุดนะครับที่มาบอกว่า ใช้อักษรสงฆ์รุ่นแรกเขียนภาษาไทยก็เนี่ยแหละครับเมืองนี้เขาไปตั้งกรุงศรีอยุธยาเขาก็เอาอักษรนี้ไปเขียนด้วยเหมือนกันนะครับไปเอาไปเขียนเอาทั้งพระไตรปิฎกลงไปนะครับ เนี่ยเราเห็นหลักฐาน เมืองศรีจนสาเนี่ยหรือว่าศรีจนสาปุระนี่ทำให้เราทราบทิศทาง ความเป็นมาของกรุงศรีอยุธยาด้วยครับทำให้เราทราบว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ย เป็นคนที่นี่นะครับ เป็นเจ้าเมืองที่นี่นี่แหละนะครับหรือเป็นลูกหลานนี่แหละครับ อันนี้พุทธรูปที่เหลืออยู่ในเมืองเสมานะครับตอนนี้อยู่ที่วัด อยู่ที่วัด พระนอนนะครับเนี่ยอยู่ในพระอุโบสถ จึงคิดว่าน่าจะเป็นองค์พระประธานในปราสาทหลังเมืองเสมานี่แหละครับเพราะว่าผมเห็นแท่นบัลลังก์เห็นแท่นบัลลังก์ไหมครับ ใช่ไหม เห็นแท่นบัลลังก์ แล้วก็จะมี ไหน พระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรนะครับจะเป็นปางห้ามญาติห้ามสมุทร ก็มีในเมืองนี้อีกนะครับแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปสำริดนะครับ โอ้ลมพัดนะครับลมพัดลมพัดเนี่ย โอ้ลมพัด มองไม่เห็นนะครับโทษทีโทษที มาสถานที่จริงลมพัด เนี่ยครับ เมืองเสมา ถือว่ามาไหว้พระเมืองเสมาและเมืองนี้น่ะ มีพระอุโบสถหลายหลังนะครับก็อาจจะ ตรงกับจารึกสมัย <coughs> พระเจ้า สุริยะวรมันที่หนึ่งนะครับที่กล่าวถึง การ บำเพ็ญนะครับการทำสังฆกรรมครับ เพื่อให้เกิดเป็นพระกุศลแล้วก็ อุทิศให้ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งนะครับเนี่ยบ่ออีกานะครับสถานที่พบจารึกนะครับ แล้วก็ในหลวงได้เสด็จมาที่ปราสาทหลังนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับโอ้ชัดเจนเลยเนี่ยนี่ ศรีจนาเสนะครับคือว่าศรีจนาเทศนะครับแต่คำว่า ศรีจนาสะนี่ <coughs> น่าจะมาจากคำว่าศรีอัจนะนะครับ คือในเมืองสุโขทัยน่ะเขามี พระอาจนะนะครับ ในจารึกสุโขทัยบอก มี ที่ ประดิษฐานอยู่ที่นครชุมนั่นแหละครับ พุทธรูปองค์ใหญ่นะครับนั่นแหละครับ ก็คงจะ ได้ชื่อมาจากเมืองนี้ครับเมืองนี้เขาตั้งอันนี้มันเป็นภาษาสันสกฤต ก็เลยคิดว่าเอาคำบาลีมาเอาคำว่าอาจนะหรือว่าอาจละนั่นแหละครับแต่ว่า สุโขทัยเขาก็ว่าอาจนะนะครับ <coughs> เนี่ย แต่ว่าไอศรีจนาเสนี่ก็ มัน เขาตัดทอทหารออกนะครับตามจริงศรีจนาเทศนะครับ เป็นถิ่นที่เป็นมงคลที่น่าเคารพบูชานั่นแหละครับนะ สีนี่ก็เป็นมงคลนะครับ อาจนะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพุทธรูปอาจจะเป็นพระนอนก็ได้องค์ใหญ่อยู่ที่เมืองเสมานั่นแหละครับที่วัดพระนอนนั่นแหละครับ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นพระอาจนะได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าพระอาจนะที่สุโขทัยน่ะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่วัดศรีชุมยังไงล่ะครับว่า ตาใหญ่วัดศรีชุมนะ องค์ใหญ่ปางมารวิชัยนะครับ ก็เนี่ยในหลวงก็ เสด็จ มาที่นี่นะครับในหลวงรัชกาลที่6เสด็จประพาสมาถึงเมืองนี้นะครับแล้วก็เนี่ย มีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ด้วยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จารึกนี้ทำให้ทราบว่า อาจจะเป็น ชื่อนครวัดก็อาจจะใช่ละครับเนี่ยแต่ว่าเขาเรียก ศรีจนาสะ นะครับศรีจนาสาหรือว่า เมืองที่มีพระอาจนะนะครับเป็นที่เคารพ บูชานั่นแหละครับนะ เป็นสถานที่นะครับ เพราะว่าเมืองนี้มีพระอุโบสถหลายหลังนะครับมีพระอุโบสถตั้ง 4-5 หลังนะครับ เพราะว่าผมนับตาม ใบเสมานะครับถ้าเห็นใบเสมาฝังเป็นแนว8จุดนั่นแหละแต่ว่าใบเสมาอาจจะ หายไปบ้างนะครับ เนี่ยริมบ่อนี้ก็มีใบเสมาก็หมายถึง เขตพระอุโบสถนะครับ โบสถ์นั่นแหละครับ <laughs> เมืองนี้เป็นเมืองโบสถ์นะครับ <laughs> ทีนี้นครราชเสมาก็คือ เมืองราชาที่ดูแล เขตแดนก็ที่ดูแลเขตเสมานะครับก็หมายถึงว่า ประเทศสยามก็เป็นประเทศ เป็นเสมาของ พุทธศาสนานะครับนั่นแหละ เขาถึงเรียกประเทศสยามนะครับ เนี่ย วันนี้พามาดู ของจริง สถานที่จริงนะครับ นั่นน่ะแท่นข้างบนนั่นแหละครับเห็นแท่นข้างบนไหมครับ นั่นนะ แท่นข้างบน อาจจะเป็นแท่นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ตามที่ผมเคย บอกเมื่อกี้นี้ครับ ผมว่างั้นนะ เพื่อนบอกว่าภาพมันสั่นไหวเดี๋ยวค่อยๆเคลื่อนตัวครับ <laughs> เพิ่งแจ้งมาเมื่อวานนี้ โอ้ยภาพมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปตาลายผมก็พยายามปรับตัวให้เคลื่อนไหว ภาพให้มัน move ให้มัน slowly หน่อย <laughs> ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่เตือนที่แจ้งมาครับพยายามปรับตัวอยู่ครับ <laughs> เนี่ย ก็นั่นเห็นแท่นนั่นน่ะ แท่นพระประธานนะครับแท่นพระประธานแสดงว่ามีพุทธรูป อยู่ตรงนี้ทั้งอาจจะเป็นทั้งแบบมหายานและแบบเถรวาทนะครับ นั่นนะครับเพราะว่า ในจารึก ของพระเจ้าสุริยะวรมัน ก็ระบุว่ามีทั้ง โบสถ์พราหมณ์มีทั้ง ฝ่ายเถรวาทและมหายานนะครับที่จะต้องอุทิศพระกุศลบำเพ็ญอุทิศ พระกุศลให้พระองค์นะครับผู้ดูแลประเทศนะครับตอนสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งก็ดูแลทั้ง สยามประเทศและดูแลทั้ง กัมพูชาเทศนะครับเพราะตอนนั้นแต่กัมพูชาเทศเขาเป็นมหายานเต็มๆนะครับแต่ว่าเวลาเราลงไปสร้างนครวัดร่วมกันนั่นน่ะ ก็กลายเป็นว่าเราเน้น เป็น เถรวาทนะครับผมดู ตามลักษณะการก่อสร้างนะครับ ที่ว่านครวัดนครวัดนั่นแหละครับ คำว่าวัดนี่ก็เป็นภาษาอีสานอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ภาษาสันสกฤตหรือภาษาอินเดียนะครับนครวัดนะครับ ก็อาจจะเขียนว่าวอแหวน ไม่หันต่อเต่าได้สมัยก่อนน่ะ เพราะว่าดอเด็กเพิ่งมีในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับเราถึงเอามาเขียนวัดเป็นดอเด็กนะครับ <laughs> สมัยก่อนไม่มีดอเด็กอย่างเช่นว่า รามาธิบดี แต่เดิมก็คง รามาธิปตินะครับ เพราะว่าไม่มี บอใบไม้ยังไม่ได้ <laughs> มีปอปลาเนี่ยนั่นแหละธิปตินั่นแหละ ต่อมาแล้วก็เป็น รามาธิบดีในปัจจุบันเพราะว่ามีดอเด็กแล้วเอาดอเด็กขึ้นมา ในยุคนั้นใช้ต่อเต่าแทนดอเด็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย วิวสวยอากาศเย็นสบายสงบดีครับ ยังไม่มีคนมาตอนนี้ผมมาถ่ายทำ มีแต่ คนมาตัดหญ้าครับ มาดูแล เจ้าหน้าที่พนักงานดูแลสถานที่นะครับ เนี่ยลมแม่ลมจนกลางไม่ได้เลยครับจนกลาง เอกสารไม่ได้นะครับ <laughs>